คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนเล่นการพนันใดๆทุกชนิดเด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรรับคำแนะนำจากผู้ปกครอง สวัสดีครับ แอดมินคิมพารวย สวัสดี เอฟ ซี มิตรรักที่เคารพรักทุกท่านครับผม ครับผมวันนี้นะครับจะพา เอฟ ซี พี่น้องมาชมในทางหวยฮานอยสองตัวเด่นเน้นรูดนะครับในงวดประจำวันพุธที่ ยี่สิบหก มีนาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กับเลขเด่นที่ผมได้มา ก็มาชมกันเลยนะครับ เลขเด่นที่ผมได้มา เลขเด่นที่ผมได้มาสายวิ่งสายรูดเน้นรูดศูนย์กับหนึ่งนะครับเพื่อความชัวร์นะครับสำหรับศูนย์จะมี ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ สี่ ศูนย์ หก สำหรับหนึ่งจะมี สอง หนึ่ง สาม หนึ่ง สี่ หนึ่ง หก หนึ่งนะครับสามตัวเด่นนะครับ เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง สาม หก หนึ่ง สอง สองร้อยนะครับแล้วก็ หก เจ็ด ศูนย์นะครับ ศูนย์ แปด หนึ่งนะครับสำหรับเบิ้ลจะมี ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง สอง สอง สาม สาม สำหรับวันนี้ขอบคุณพี่น้องเข้ามากด subscribe กดไลค์กดตามกำลังใจแอดมินขอบคุณทุกไลค์ทุกการติดตามสำหรับวันนี้แอดมินขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่กัดหน้าคลิปหน้าสำหรับวันนี้โชคดีมีชัยทุกท่านเช่นเคยครับผมสวัสดีครับ